ฟังลำจังนิดจังหน่อย ต่างครู่บาอาจารย์บนพักกินข้าวเศร้ามีเหือมีแห้ง บ่เอาจะก่อนบ่บักละ บ้านเอ้ยบ้านหน่อยบ้านใหญ่ตั้งขึ้นใหม่ก็มีหลาย บ้านค้อนสายบ้านดอนซาดโคกสะอาดโน่นสมบูรณ์บ้านน้องคู่โน่นสว่างล่ำลงหันแล้วยางจนว่าคาลา บ่มีรถไปมานั่นแม่นบ้านนางยิวยางหอดบ้าปาติวผมก็เลยวางแผนซิมให้พอหมอแค้นเดินหน้าไปก่อนว่าสิเน้นขาอ่อนของสาวหมอลำ แม่ใหญ่ดำผัดไปเก็บเห็ดปวกบูปามาครัวควกโตกระตื่นพ่อโต ลุกโปงโง่ขึ้นเบิดแห้งว่าสิแท่งจะขุมเราเลยงุม หีแลนเสียดายเด เกือบติดขี้ตม แม่นว่าเดินนางขันเอาละนอแต่พ่อป่านนี้ขนองกับพี่นี่ก็เป็นหมอลำน้องกับพี่นี่ก็เป็นหมอลำบ่ได้เฮ็ดได้ทำเวียกงานแนวอื่นนางเอ้ยนางไปเฮ็ดให้คนสื่นคนมวนคนเพลินละนับเอาเงินหอดยามมือเศร้าท่านพวกเจ้าขี่ข้านทำงานกะล่ำกินคือหลานนี่ตีพ่อใหญ่ขาดเฮ็ดให้ปลูกปานปลูกปอขาดเฮ็ดให้ปลูกปานปลูกปอเข้าไปโอ้ละนอนวลเออนวลเอ้ยลองแล้วเตยสั่นแล้วกะย่าว่าจะแจ้งแต่ขาวได้เงินคักแน่ขอสำคัญให้มีคนไปแวไปจ้างไปหามีศรัทธากะนิยมส้มซอบบอกว่ายิบกระสอบใส่โลดสตางบ่ได้แต่เงินห้างทอนั่นละแม่คนไข่แน่ล่ำก็พอฟังคนไข่แน่ล่ำก็พอฟังบ่ต้องเฮ็ดอีหยังก็พอกินพอยากแต่ว่าหาขี่หลายตดเหม็นล่ำกะล่ำบ่เป็นเสียงไหลเสียงหลวงไปปลูกบักม่วงขายเอาซาเดอตาว่าสั้นก็ให้เจ้าถือเบอร์ถือเบอร์พุ่นละสาก่อนหมอละหมอนไว้ผิดปัญญา ลำอ่อนไหวพริบปัญญาคันปีใดมาลำแต่ความเก่าจนว่ามันสีเน่าสีบูดสีเหม็นเจ้าไปเห็นดามเถื่อสองเถื่อก็ต้องเปิดต้องเบื่อแมนบอกคุณลุงคนหูสูงแหะดาวแค่แค่พวกหมอลำก็ให้มีแปลกๆท่านเหตุท่านการมาสลองในงานสั่นตัวจังแมนบอแมนแลนเข่าป่าเข่าดงบอแมนแลนเข่าป่าเข่าดงแล้วก็โง่มาลงแล่นต่อยแล่นแต่ขันจับคุ้ยแม่นี่ไปเซิ่งคุ้ยเถิกหอดยามเด็กเหลือแต่ผู้เฒ่าผู้เพิ่นมานั่งเฝ้ากองบุญกองสินนังเอาหำตั้งดินค่อยสี่ก็ดอจะสเขียดเด้อพอบ่แม่นเฒ่าบ้านเฮาเฒ่าบ้านเขาไก่ไก่ผู้ดอกเฒ่าบ้านเขาไก่ไก่ผู้ดอกนั่งจักตอกหำเหลือมมงมงจนว่าลานมันลงนี่ว่าบักผีพวนฟ้าห้องหวนมวนบ่ฟังลำฟ้าห้องหวนมวนบ่ฟังลำไข่ก็ไม่ดีทำอยู่บ่พอใหญ่ก่อนใหม่ๆต่อดังติงติงผู้ชายผู้ยิ่งเขาล่ำเขาลองพวกพี่น้องมวนบ่หรือใดคือบ่ปากบ่ไอมีดป่านห้อยป่วยหรือมักให้อวยเขาสนเขาน้ำให้อวยเขาสนเขาน้ำมีโจทย์มีถามถีบแหน่เตแหน่หมอผู้ชายก็ให้เอาของแย่เขาไต่สายบือหมอผู้ยิ่งก็ให้ค้างฮือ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 ละเทิงดินเทิงซักขันพวกเจ้ามักกะสิเฮ็ดให้ชมหรือให้ผมล่ำเกี่ยวล่ำออยมาหาเด็กจักหน่อยจังค่อยว่านิทานโตผู้หลานผู้ล่ำผู้ร้องบ่ได้คัดได้ของพ่อเม็ดพ่อเมียงแต่มารู้ตนเสียงของหลานเด้หำแต่หัวคำปานเหยียบหางหมาเด็กเด็กมาปานตีพังหาดก่อนสิแจ้งปานห้องใส่ไหเลยบ่ใครคือเจ้าเสียงดีหีตรง เพิ่นว่าเด็กเด็กขอนพวกผู้ฟังหิวนอนและนี้เมืองงวยใหญ่เหลือตั้งแต่บักอ้ายไส้โกผู้ล่ำกับอีหนาคำมั่มแสงตะตำซ่อนแล่นกับหมอแค้นหำเหม็นเค็นกันอยู่เทิงห่านว่าสั่น เสียดายเด้ผู้เพิ่นหนีเมื่อบ้านคำเดียวบ่เอิ้นสั่งหรือเพิ่นสั่งบักอ้ายล่ำลองบ่คล้องหูสองเฮาสู่ถูกันให้มันแจ้งจังปังล่ำลงห่านและก็ย่างเมื่อไผเมื่อมั่นและก็พากจากกันไปสวีวีวี น้องกับพี่ก็หิวนอนน้ำกันก็สิคักหลายตัวหลายคืนปานนี้ <laughs> เมื่อหอดบ้านนี่ไม่แย่ ก็บ่ติงเด้อ เพิ่นว่าเด็กเด็กมานี่เท่าใดแห่งจำเด็กเท่าใดแห่งนำป่านเสียงกองเพนเด็กเท่าใดแห่งเห็นบอนดีไปหนาล่ำกะบ่มีลาง่วงเหงาเฮานอนเด็กเท่าใดแห่งก่อนหนาป่านเสือตาบขนคิงลุกหยาบหยาบไผกามาเสงบ่ได้คากระต่ายเองไผมาต่อสู่เรื่องความหูนี่บ่มีทางค่าว่าแต่เจ้าถามมาบอนได้ข่อยได้ บัดนี้ละพ่อใหญ่เด็กมาสมควรบ่มีเสียงรบกวนให้อึกกระทึกมีแต่หมอลำหยึกใส่กันปานมวยจนว่าห่านมันกวยปานล่มแดงพัด เด็กเท่าใดก็งัดออกมาเสียงกันเอาเอาเด็กเท่าใดมาเสียงกันให้หูดีสัวไผดีกว่านั่นบ่สำคัญเงินต้องได้ทอกกันแจ้งมามืออื่นเฮ็ดจังได๋สีซืนสีมวนสียิน ลำในศีลหรือสีลำในศีลบานี่เอาจังไดพ่อใหญ่ซ้ายเฮา เอาในศีลบ่ หรือหากว่าสิปีนแผ่นปัตตภีและนับเบิงคุ้มผีมีอยู่จะโกรธให้ว่าคักเอาโลดบอนได้ก็ได้ บัดนี้ละคุณนายเลิกดีย่ามคองสิผ้าแก้มอ่องตองกวยคอย่อแขนไปหาเที่ยวส้มแดนอากาศว่างเป่าสิผ้าไปส้มนรกเบิ่งกันหน้ากษัตริย์ เอาอยู่บ่ไปอยู่บ่ เอาไว้เทื่อหนาซะตัวนี้ม่วนนี่ <laughs> มันสิเคิกเวลาเพิ่นเพิ่นว่าเด็กมาแล้วเสียงไก่มันขันคนสิกันอยู่ถึงเงื่อนไก่กับขันอยู่ทั้งใต้ว่าซั่น แม่นอยู่บ่ <laughs> เพิ่นว่าเด็กมาแล้วนี่ค่อยแก้วช้ำงามนะครับงามหนึ่งฉี่ไปทิศเหนืองามช้องฉี่ไปทิศใต้งามช้ำเขาไปไงของหมอลำผู้หญิงอยู่บ่วยบ่วย <laughs> บ้านผมเป็นนิคมแก้ว ขันผู้ซ่านี่เพิ่นเอิ้นองค์กันผู้ยิ่งนี่เพิ่นเอิ้นแอมองค์กับแอมมาห่อกันเพิ่นว่าชวัดดีนางหนองทองดีแอมเดือกดึกดึกหนามหมวกย่อยนำก้นบ่แอมช่องไฟแก้มดึกดีเขาดมโคมดึกดึกเด้งดีดุบเดืององค์เดืองเด้าเตียงเฟื่อนนวมนวมนายพลเงียนกลางวันนายพันเงียนกลางคืนดึกดึกหนามหมวกย่อย หีหมอยหมอลำเขาว่า ขึ้นมาให้ครูบาอาจารย์เพิ่นปากินเขาเศร้ามีเหือมีแห้งเพิ่นว่ากินเขาแล้วก็ลงแข็งลงขามีกำลังวังซ่าเทิงน้องเทิงพีจังเป็นดีเอานีเจ้าภาพศรัทธาหาเขานำทำป่ามาให้กินให้อยู่ให้จนนับบอกคูของสมของหวานจนว่าโตผู้หลานอิ่มหมีพี่อ้วนจังเป็นผมนี่มวนในอกในใจ กินเขาแล้วเจ้าว่ายังอันใดแล้วเฮอน้องหลากินเขาแล้วเพิ่นว่ายังอันหนึ่งแดงแดง บักโม่ แม่นหยังแหละคำแพงบอกอายนี่แน่ขั้นหลับก่อยซ้อยเซใส่เลือดแดงๆก็ได้กินพอแห้งแล้วตัววังหันขั้นว่าสั่นมันสิแม่นหยังบูหรือเขี่ยวหมากกินผู้สูบยาซาฟินหรือสิจับขาปินแท่งไต่ไซบือบ้า อันนี้ก็เปิดคืออยู่เด้นอพอ กินเขาแล้วกะล่ำต่อให้ถึงเวลาให้ถือกับสัญญาสองกำสองฝ่ายเว้าทั้งล่ำมันง่ายอยู่ดอกทั้งผมเว้าเรื่องขี้เรื่องโคมนั่นตี้แห่งคักจ้างมาแล้วก็ฟังให้เต็มมักแน่เด้อคุณอาวขั้นผู้ใดนั่งหาวไหมเหล่าขวดหนึ่ง ผู้ใดหาวปึงปึงสดชื่นลื่นล่มผมสิให้บายนมหมอลำตัวแม่บัดนี้ ผู้ใดเห็นตั้งแต่ความลับความนอนบ่ทาฟังล่ำก่อนเมื่อนอนบ่บอกผมสิให้ผีหลอกไปลัดเจ้ากลางทางเฮ็ดเสียงไห้เสียงข้างตาทอหน่วยไข่ระวังเด้อแม่ใหญ่ขั้นเจ้ากับเมื่อส่วนที่ผู้ที่เหลือฟังล่ำอยู่นี่ไปหาเหนียวหาขี่กันแล้วหรือยังพวกหมอลำเขาสิตอกมัดจังทรงท่ายทรงสนขันผู้ยิ่งล่ำดนบ่เป็นเรื่องเป็นเท้ากับฟ้าวบอกมันเศร้าเอาเกียนมาแก จับให้มันนอนแพ แย่หีมันนำ ส่วนว่าโตผมล่ำนี่บ่สู่โตแม่ไล่ไปกินซ้อยแซ่ใส่บีขมขมโลดว่าสั่นเราแม่โค้งหนึ่งกลุ่มกับยากองทิบลิ้นละให้มันจิบแจวเพียตับหวานสามสิบกีบกันให้รับประทานจังสิสมนำหนาอย่างน้ำตกเวทาให้มันกินคนเดียวส่วนผู้ยิ่งให้มันนางเลี้ยวน้ำลายเหือยโยดโยดให้ยาพอทำโทษแต่ผมนี่หน้า ล่ำแต่นี่ไปจนถึงเวลาไผแผ่สนะให้เป็นนิมนต์พระไว้โลดเด้อลุงส่วนหมอแค้นก็สิให้บวชจูงหมอล่ำไปป่าบาดหายามสาวสานี่เพิ่นแย่ขั้นท่าน โตของฉันสิเป็นผู้เมียนคาบต้มน้ำห่อนมาอาบท่าแป้งท่าโปคันบันไดมันโนเป็นต่อเป็นตุ่ม เอาหากยาทั้งลุมถุยเล่นแก่เซ้ง เอาเดินก่อนหาหมองมวนซะเฮาบาดนี้ เด็กมาซ้ำนี่มันง่วงเหงาหาวนอน สลองกองบุญกองกฐินมาสั่นครับ บ่แม่นเฮ็ดเงินง่ายๆเด้อเนาะครับบุญกฐินนี่ ปักไว้แล้วทาอยู่เป็นสิบปีก็บ่ว่างจักเทื่ออนุโมทนาสาธุกับทางเจ้าภาพครับ เป็นบุญจังหนึ่งล่ะครับหมอลำเพิ่นเฮ็ดกฐินก็ได้บุญน้ำเพิ่นเด้ ส่วนพลาบอกไว้สามสิบกับหกหมื่นตายแล้วขึ้นสั้นฟ้าสวรรค์พุ่นบอนหมายเด้เจ้าภาพเพิ่น ยับเคลื่อนค่ายเขาสู่ดาวดึงมีสนมบริวารแห่แหนแผ่นกั้งเพิ่นว่า อยู่ในวังเวียงฟ้าเทวดางันโหหอกฐินของโตหลดไปตั้งเจินเทินสวรรค์พุ่นบอนหมายเด้ครับ ส่วนน้องอ้ายผู้เพิ่นมาท่านซอยผ้ากันจัดงานเราบุญคุณคำกันลดน้ำโตเจ้าเมืองสวรรค์แหนแห่ ส่วนกับผมนี่แหมขึ้นไปล่ำเสพสองสลองให้ดังกันนั่นเห็นบ่ได้บุญน้ำกันเบิดเลยครับผู้มาอนุโมทนาบุญกฐิน แม่นว่าเดินนางแม่นว่าเดินนางคันนี่ละเจ้าเขาว่าหมอลำนี่ละเจ้าเขาว่าหมอลำบ่เป็นหมอมานำหากินต้มไก่น้อยบ่ใหญ่ตำบ่หรือสูงกะเบิงเอาตีลุงผมมาหอดแล้วบ่อนได้แป้วบ่หรือบ่อนได้แม่งกะพากันมาแย่งเบิงเอาให้คักไผบ่มักเปิดนายลำก่อนสิพากันเมื่อนอนผมก็บ่ห้ามไผหิวน้ำหิวเหล้าหิวอยากกะพากันไปหากินโลดให้อิ่มไผอยากซิมกันออกไปเซิงไผอยากซิมกันออกไปเซิงก็เฮ็ดให้มันถึงใจโลดเด้อหมู่ไผอยากอยู่ฟังเรื่องฟังเถาไผอยากอยู่ฟังเรื่องฟังเถาก็ให้นางฟังเอาเป็นบทเป็นบาทไผสิฟาดกันลงเวทีก็สิเห็นดอกตี้เด็กมาจักหน่อยเขาสิปล่อยออกมาแนวใดเขาสิปล่อยออกมาแนวใดก็บ่คิดตกใจดอกทางผู้ขาสมหัวใจอยากให้แหมคือมาคือมามาพุ่นละแม่สิเอาบักตามแย่ท่าไต่ทองยอนให้มันเด้งมันหอนเก่าอยู่เบิดคืนเขาตัวยืนผมเป็นคนรับเขาตัวยืนผมเป็นคนรับก็เอาตี้แล้วครับคุณชอบแนวใดเรื่องสิ้นไส้บริกาลาเกตหรือสิเอาพับเวทกับนางมัดที่ถามมาที่สนน้ำสมาหรือหากว่าสิฟาดในศีลในธรรมขันเอาปากล่ำสู่เบิดทุกทายาคิดว่าลูกพอเดซาอยากคิดว่าลูกพอเดซาสิโตนห่านนี้ป่าแหมขันบ่แจงสำสิแข่งทางวาดทางศิลป์ก็อยากให้มันบินขี่ได้คือนกสิจับขาถกซกไต้ใส่ผือเอาให้ปีกมันพื้อจนเย็นสวยๆหรือให้อวยแข่งว่าจังหวะหรือให้อวยแข่งว่าจังหวะขันเด็กเด็กมาล่ำตรงลงตรงตรงลงตรงไปลงโตลงตรงลงตรงไปลงโตลงตรงลงไปทงเก็บหอยเก็บปูขันเก็บมาได้ก้อนมาโกกงกระปูไตดงหอยขมไตน้ำบัดสีซ้ำออกทาว่าแขนบัดสีซ้ำออกทาว่าแขนทั้งบ่แค้นกะตีแต่นแล่นต้อยขันก่อนล่ำข่อยบ่คือก่อนล่ำหมู่คุณคู่คิดคนก่อนกาเก่งเกินยกอย่างเยินอย่างอย่างยับยับเหลียวและลับลวงเลยล่ำเล่นมันละเป็นเบิดเกียงสำเนียงแห่งของผู้ใดบ่ยองโตข่อยว่าเองเตงเล่งเต็งไปเล่งเตเล่งเต็ง เต่งเล่งเต่งไปเล่งเตเล่งเต่งแม่ยิ่งเก่งมันสิเก่งทั้งใดเก่งทั้งในบ่หรือเก่งทั้งนอกขันเก่งแต่บอกแต่โมแต่คุยบัตรหาจับขาถุยคือเมียดซีรีเว้ากับพี่ไหมีขามีขาเว้ากับพี่ไหมีขามีขาผมนี่น่าเป็นคนสุภาพผู้ใดเว้าหยาบักปอบักผีน้อยก็จับกินบีสีพร้อมเธอหนึ่ง แม่นว่าเดินนางเดินก่อนมันมั่นซะกับเทปนี่ แม่นว่าเด้อนางข้าเจ้าเป็นหยังโตข่อยเป็นใดข้าเจ้าเป็นไก่ข่อยสิเป็นแล้วแดงเจ้าลำแข็งข่อยแหงลำกาข้าเจ้าเป็นบ้าข่อยสิเป็นบ้าหมูข้าเจ้าเป็นคู่ข่อยสิเป็นคู่ใหญ่บัดหาเขียดกะไลคู่น้อยออกเลยเจ้าเป็นเขยข่อยสิเป็นพ่อเฒ่าขั้นแม่นเจ้าเป็นศาสตร์เป็นหมอนข่อยเป็นผู้มานอนยามลำมาเมื่อยเจ้าเป็นเลื่อยข่อยสิเป็นคนสาวเจ้าเป็นล่าวเป็นคอมมิวนิสต์ข่อยเป็นผู้มีฤทธิ์ตีเจ้าเอาเมืองเจ้าเสือเหลืองข่อยแห่งเสือโคงข้าเจ้าเป็นโองข่อยสิเป็นขันเจ้าเป็นไม้ข่อยสิเป็นควนฟันให้คิดให้ขาดข้าเจ้าลำสาดจ้าถีบจ้าเตะข่อยเอาเสียงเฮทับเอากะแล้วเจ้าเตะแขวข่อยต้องเตะหี เตะแขวข่อยต้องเตะหี เตะแขวข่อยต้องเตะหีเจ้าหนีข่อยหนีเจ้าอยู่ข่อยอยู่เจ้าคู่ข่อยคู่เจ้าย่อมข่อยเจ้าผอมข่อยผอมเจ้าอ้วนข่อยอ้วนเจ้าลำมวนข่อยแห่งลำดีเจ้าเป็นผีข่อยสิเป็นผีเพศเจ้าเป็นเหตุข่อยสิเป็นผลเจ้าเป็นคนข่อยสิเป็นมนุษย์เอาให้สุดจุดปุดคือรักคือต่อเจ้าเป็นขอข่อยเป็นบักกะแลงให้มันดังแยงแยงแขนอยู่ข้อคุ้ยเจ้าเป็นมวยข่อยสิเป็นหวดข้าเจ้าเป็นนวดข่อยสิเป็นเสน่ห์ข้าเจ้าขาเข้ข่อยสิเป็นขาแยงขาเข้ข่อยสิเป็นขาแยงเจ้าแข่งข่อยแข่งเจ้าขันข่อยขันเจ้าหันข่อยหันเจ้าซาข่อยซาเจ้าล่าข่อยล่าเจ้าไว้ข่อยไว้เจ้าเป็นไฟไม่ดงไม่ป่าก็สิเป็นหาฝนตกมา เจ้าเป็นคำเป็นเงินเป็นนาเจ้าเป็นคำเป็นเงินเป็นนาข่อยก็แหงบ่ยากเป็นเพชรเป็นพลอยเจ้าเป็นหอยข่อยสิงมมาออมให้มันขมออมลอมอูลูโอโหลคนเบิดโตมีแต่ทองอวยรวยกันใส่ล่างถ้วยลืดลาดแล้วเลยบัดเห็นหัวเถยไว้ป่านรถแลนว่าโบแมนให้ไปถามคุณลุงว่าโบแมนให้ไปถามคุณลุงเจ้าเป็นยุ่งข่อยสิเป็นหินข้าเจ้าเป็นลิ้นข่อยสิเป็นฟันเจ้าเป็นวันข่อยสิเป็นมือข้าเจ้าเป็นคือข่อยสิเป็นขางเป็นคือข่อยสิเป็นขางเจ้าสางข่อยสางเจ้าสวกข่อยสวกเจ้าจวกข่อยจวกเจ้าล่มข่อยยืนเจ้าเป็นคลื่นข่อยสิเป็นคำเจ้านำข่อยนำไผสัวไผดีไผแพ้ต้องหนีไผดีต้องอยู่บ่ย่านดอกหมูซ้ำหมอลำก่อนอาจารย์สอนให้พ่อแห้งแล้วออกจากแก้วมาสู่มาเสงลำสะเพงลำวงลำแวให้ว่าแล้วแอแหละแต่ออกโรงเรียนล่ามมาเกียนเมลี่บาลดหยังกระดังปดปดป่านเสียงตาตองไผได้ล่องตายย้อนหัวแตกขั้นก่อนศอกแสกติดตึงปานตังจนพวกคนฟังยิกกันตุบตับพวกศัตรูได้ถวายคำนับด้วยเต่าตับโตได้เต่าโตโตปานถือแตนต่อยซีเมนของคอยลูกพ่อเดซ่าอันได้หนาหนาปานเสือตาบอันได้ลาบลาบปานตอนแมวขันอยากได้แนวไปตรงติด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 ตรงจึงนำไปส่งติดต้อยหอยตามบ่จบบ่งามคอยกะบ่ได้ว่าเป็นนมทอกะตาญานตรงตรงเต่งเสียหมอตรงเท่งตับตึงเขาเท่า สีหน้านวลคนอ้วนของใหญ่ จ้างก็บ่ยาก เอามา หมอลำธนามาต่อสบานนี่มา หมอลำหลายคู่หลายขีม ผู้ละนิดละหน่อยซอยการซอยงานเพิ่นบักละ มันรับไม่ต่อจากอ้าย <laughs> สวดสวดครับหมอลำธนาฝากขาด เจ้าทินเจ้าทิน